คฤหาสน์องค์หญิงเพียวเสวีย อาณาจักรวิหกเพลิง เจียงเสวีย
เจ้านี่เอง เย่บูตี้
ยังเรียกข้าด้วยชื่อเล่นนั้นอยู่อีก มันไม่ใช่ว่าเจ้าไม่รู้ชื่อข้า
เจ้าละอายใจตอนนี้หรอ เจ้ากำลังจะไปไหนแต่เช้าตรู่ ใครบอกให้เจ้าโกหกข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้ตามลำพัง เย่บูตี้ เย่บูตี้ เย่บูตี้
แค่ทำตามที่เจ้าพูด ข้ามาที่นี่เพื่อขอให้เจ้าช่วย ข้าต้องการไปเยือนโลกแห่งคัมภีร์
อะไรกัน ที่แท้ก็มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ป้ายนี่สำหรับเจ้า ถือมันไว้ และเปลี่ยนร่างเป็นข้า แล้วเจ้าจะสามารถเข้าไปได้
ขอบคุณ ข้าจะตอบแทนเจ้าในตอนที่ข้าออกมา
ด้วยความยินดี แค่พาข้าออกไปเล่นข้างนอกในตอนที่เจ้าเสร็จธุระ
เจ้าเป็นองค์หญิง มันไม่สะดุดตาเกินไปที่จะพาเจ้าไปข้างนอกหรอ
หน่อย ช่างมัน อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่เจ้าอยากจากไป เจ้าแค่จากไป เจ้าไม่ต้องถือสาข้าเลย และเจ้ายังเป็นสหายของข้า
คิดอย่างรอบคอบ ดูเหมือนจะจริง ไม่ว่าดินแดนลับหลิงเหอ หรือวังวิหกเพลิงคราวก่อน ข้าเตร็ดเตร่ไปรอบๆอย่างสบายๆ มันน่าเบื่อจริงๆ ดีละ เจ้าจะไปที่ไหน ให้ข้าคิดก่อน
ข้าจะไปที่ใดก็ตามที่เจ้าไป เพราะว่าคราวก่อนมีรถมา ท่านพ่อห้ามข้าไปข้างนอก อยู่แต่ในวังข้าเบื่อมาก
ข้าไม่อยากพาเจ้าไปอีกแล้ว ข้าไม่กล้าล่วงเกินจักรพรรดิ
เจ้ากลัวอะไร ทันทีที่เจ้าออกไปจากอาณาจักรวิหกเพลิง มันจะยากสำหรับพวกเขาที่จะเจอเรา
ไม่ เสี่ยงเกินไป
ข้าไม่สน ข้าจะไปข้างนอกกับเจ้า มันน่าอายเกินไปสำหรับเจ้าที่ทำลับๆล่อๆ
ก็ได้ ในตอนที่ข้าเสร็จธุระ ข้าจะพาเจ้าไปทั่วอาณาจักรต่างๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ามองเจ้าถูกจริงๆ
เลิกกอดหัวข้าสักที
ขอโทษที่ข้าหยาบคายมาก
ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น นี่คือทางเข้าโลกแห่งคัมภีร์ที่เจียงเสวียพูดถึง คารวะองค์หญิง ดีละ หาได้ยากที่องค์หญิงมาที่โลกแห่งคัมภีร์ ไม่มีเหตุผลให้ตรวจสอบ เชิญเข้ามา เจียงเสวียเกลียดการอ่านจริงๆ ทำงานของเจ้าต่อไป โอ้พระเจ้า ตำรามากมาย ข้าไม่เห็นจุดสิ้นสุด มีแม้แต่ตำราของอารยธรรมอื่น แต่ข้าคนเดียวต้องอ่านเป็นปีๆ ไปหมิง กระบี่ล่องหน พวกเจ้าก็ออกมาช่วยข้าอ่าน
ได้เลยนะท่าน คนที่ชอบต่อสู้ พวกเขาเกลียดการอ่านที่สุด
ข้าปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม ทุกคนต้องอ่าน
ก็ได้ก็ได้ แต่นายท่าน มีตำรามากเกินไปที่นี่ ต่อให้เราช่วย เราไม่รู้ว่าจะอ่านหมดเมื่อไหร่
เจ้าไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมด แค่เลือกวิธีฝึกวิชายุทธที่ไม่ธรรมดาในแต่ละขอบเขต และเขียนพวกมันลงไป ไม่จำเป็นต้องเลือกเล่มที่ดีที่สุด วิชายิ่งระดับสูงยิ่งยากที่จะเริ่ม เลือกเล่มที่มีประโยชน์หลายอย่าง ระดับเทพเจ้าสามหรือห้าเล่มก็พอ
ในที่สุดก็เลือกครบ
สามเดือนต่อมา ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของพวกเจ้า นี่ไม่ใช่การบ่มเพาะ ไม่ใช่การหยั่งรู้ แต่เป็นการดูและจดจำ มันน่าเบื่ออย่างสุดขีด และข้าเวียนหัว แม้ว่าข้าจะทนไม่ไหวก็ตาม ถึงอย่างนั้นก็ตาม ตำราที่เราต้องอ่านน้อยกว่าหนึ่งในพันของโลกแห่งคัมภีร์ ช่างเป็นสถานที่ที่น่ากลัว มีความปิติอย่างไม่คาดคิดในการเดินทางมานี่ ดาบอย่างเทียนฉีตี้ถูกซ่อนอยู่ในโลกแห่งคัมภีร์ ตอนนี้ดาบจักรพรรดิทั้งห้าถูกรวบรวมจนครบ ข้าจะหาเวลาเพื่อฝึกฝน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มีสามจุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ